สำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างผม ผมเชื่อมั่นในตัวเองว่า ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงและชุบชีวิตประเทศไทยใหม่ให้ดีกว่าเดิมได้แน่นอนครับ แล้วสิ่งแรกที่ผมจะทำนั่นก็คือ ผมจะสร้างยานอวกาศไปที่ดาวนาเมก เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อออกตามหาดราก้อนบอลให้ครบ 7 ลูก แต่การที่เราจะไปดาวนาเมก เราจะต้องเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะต้องต่อสู้กับฟริเซอร์ ปิโกโล และจอมมารบลู ให้ชนะให้ได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราสามารถเอาชนะฟริเซอร์ ปิโกโล กับจอมมารมูได้ เราจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าคนแรกของโลก แล้วเมื่อเราได้ดราก้อนบอลมาครบ 7 ลูกแล้ว ผมจะพาคนไทยไปที่ดาวเบจิต้าต่อ ไปทำไม ไปเพื่อออกตามหาชาวไซย่าที่หายไปยังไงล่ะครับ แล้วถ้าเราเจอ ผมจะเชิญชาวไซย่าทั้งหมดที่อยู่บนดาวเบจิต้าเข้ามาร่วมรัฐบาล ให้เป็นคณะรัฐมนตรีของผมให้หมด เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าคนเหล่านี้เขามีพลังวิเศษมากกว่ารัฐมนตรีทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นคูริลินผู้เฒ่าเต่าอะไรพวกเนี้ย ผมจะเชิญมาร่วมงานให้หมด ซึ่งจะช่วยบริหารประเทศให้ดีขึ้นได้ และบริหารได้เหนือกว่าทุกๆประเทศบนโลกใบนี้แน่นอนครับ ซึ่งผมจะมีโงกุลเป็นที่ปรึกษาเรื่องการวิดพื้นของคนไทย ให้ได้ 100 ครั้งต่อวันเพื่อเพิ่มเงินเดือน แล้วให้เบจิต้าเนี่ยมาเป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจ จากนั้นเราจะเอาดราก้อนบอลทั้ง 7 ลูกกลับมายังโลก แล้วนำไปไว้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกเทพเจ้ามังกรพอรุงก้าออกมา แล้วเราก็จะขอพรกับเทพเจ้ามังกร ให้ประเทศไทยของเราเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย ให้คนไทยเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก พอเรารวยที่สุดในโลก เราอยากได้อะไร เราก็ซื้อมา อยากได้ถนนดีๆ เราก็ซื้อมา อยากได้รถความเร็วสูงดีๆ อยากได้โรงพยาบาลดีๆ อยากได้อุตสาหกรรมดีๆ เราก็ซื้อมา เพราะว่าเรารวยที่สุดในโลกแล้ว แค่นี้จบเลย ง่ายๆ แล้วถ้าเมกะโปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีหน้า ผมจะไปเชิญโดเรมอนมาเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลผมอีกด้วย เพื่อจะได้พัฒนาประเทศร่วมกันต่อไป คราวนี้อยากไปไหน เราไม่ต้องใช้เครื่องบิน เรามีประตูทะลุมิติเข้าไปได้เลย อยากโผล่ประเทศไหนโผล่ได้เลย เห็นไหมครับ วิธีการบริหารงานของผม มันมีประสิทธิภาพขนาดไหน เลือกผมเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีให้กับคนไทยทั้งประเทศสิครับ ผมเชื่อมั่นว่าผมทำได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ